สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้เข้าไปในกรงของอ่าเด็กๆหน้าบ้านนะคะ ก็เข้าไปทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ถ่ายคลิปพวกเขาบ้างนะคะ ใครนี่ น้องเจ้านาง น้องเจ้านางคนสวยนะคะ ไม่เคย ไม่เคยแบบให้แม่ได้จับให้อุ้มให้อะไรเลยนะคะ น้องเจ้านางนี่แบบ <laughs> ระวังตัวมากนะคะ ขี้ระแวงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาฝังใจมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่านะคะ เขาเป็นจรแม่เขาพาหลบหนีมา เข้ามาอยู่ในบ้านกับนุกเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เด็กๆ มันจะมีคลิปย้อนไปข้างหลังนานเหมือนกันนะคะ นี่ขึ้นมาสามเจ้าเลย ใครบ้างนี่ เศรษฐี ใครบ้าง สีสุข แล้วก็เจ้าสัวนะคะ โอ้โห ดูหน้าสิ ดูหน้าสิ หน้าตาน่ารักหมดนะคะ ดู วันนี้มีเวลาทำคลิปนะคะ มีเวลาทำคลิป เพราะว่าเรื่องงานก็ไม่เครียดแล้วนะคะ มันจะปิดเทอมแล้วค่ะ สวยจังเลยค่ะ เจ้านายก็หล่อมากเลย เจ้านายนี่ เจ้านายเจ้าขุนเจ้านางเป็นพี่น้องกันค่ะ เป็นลูกแม่คำแก้ว เป็นลูกพ่อวันอาย <coughs> สมัยก่อนนู้นนะ สมัยตอนอยู่บ้านเช่านะคะ พ่อวันอายยังแข็งแรงดีนะคะ ยังเป็นพ่อพันธุ์เลย แต่ก็เราก็สกัดตัวเมียเอาไว้ อุ้ยสวยจังเลยค่ะ อุ้ยหันหน้าหนี อุ้ยหล่อจังเลยครับ เจ้านาย นี่เจ้านายนะคะ อุ้ยใครนี่ เข้ามาในบ้านบ้างค่ะ ถุงเงินเขาชอบนอนในนี้นะคะ เขาชอบนอนเบาะสวยๆนี่นะคะ ท่าน เอฟ ซี ท่านส่งมาให้ตั้งนานแล้วค่ะ นานแล้ว ก็เอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็นอน เดี๋ยวก็หลับ หลับหรือเปล่า ต้องเอาพี่ๆไว้ในคอกก่อน อันนี้ก็หน้าร้อนค่ะ หน้าร้อน ใส่ชุด อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ใส่ชุดที่บางๆนะคะ หน้าร้อน เดี๋ยวจะลองเอาไปใส่ให้พี่ทองดูอยู่ค่ะ ใครนี่ ลักกี้สุดหล่อครับ มองน้องหน่อย มองน้อง ดู น้องใส่ชุด <coughs> เดี๋ยวจะลองเอาไปใส่ให้พี่ทองดูว่ามันตัวใหญ่มากค่ะ พี่ทองจะใส่ได้พอดีเลย แต่มันเป็นเสื้อผู้หญิง เด็กบ้านนี้ใส่อะไรให้ก็ไม่ค่อยชอบ แล้วใครโดนนี่ ใครโดนกักบริเวณอยู่ในคอกก่อนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เขา เอ่อ ให้น้อง ให้น้องเขาออกมาเล่น พี่ต้องอยู่ในคอกก่อนนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ